เอ้ยบอสกลับมาทำงานได้แล้วโอ้ หายไปตั้งแต่แบบเมื่อคืนน่ะเปิดเสียงหน่อยแปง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 เป็นไงไหวไหมโอ้ชิลโอ้ในที่สุดครับบอสก็กลับมาแล้วครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลานะครับบ่าย 3โอ้โห ไม่รู้ว่าแก้ตอนไหนนะเพราะว่าตอนที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยประมาณตอนเที่ยงนะครับทุกคน เจ้าบอสนี่ก็ยังไม่ออกมานะเรียกได้ว่าเจนเดลน่าจะเพิ่งแก้นะครับโอ้โหนานอยู่นะ <laughs> เกือบ24ชั่วโมงแล้วเนี่ยกว่าจะแก้นะครับ16-17ชั่วโมงได้แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> เราจะไม่ตำหนิแล้วกันนะครับเขาก็ได้แก้เรียบร้อยนี่ เจ้าตัว3หัวครับนี่คือมังกรไม่ใช่มังกรครับ <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะเป็นหมาหมาในตำนานครับหมา3หัวที่เก่งกว่าเจ้าตำรวจกับเจ้ามังกรแน่นอน1,000,000%นะครับแต่ว่า ตอนนี้เงินของสวนเรานะครับทำได้ประมาณ10 ล้าน4 แสนต่อวินาทีครับผม <laughs> คือมันเทพขนาดนั้นเลยเพราะว่าเจนเดลเนี่ยแจกเจ้าตัวนี้ด้วยนี่คือ 6-7 แบบ upside down นะครับวิละ500,000โดยประมาณนะ490,000 450,000ครับผม <laughs> คือโหดใกล้เคียงกับเจ้าตัว dupe แล้วอะตอนนี้ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยสวนเราเนี่ยครับอาจจะติดอันดับโลกได้มั้งอ่ะมันดูระดับโลกหน่อยซิผมว่าไม่น่าจะยากขนาด1 QI เดี๋ยวนะ ตันสูงสุดอยู่ที่ 9.2 QI ครับลูกพี่โอ้ ทุกคน อันดับโลกตอนนี้ตันอยู่ที่ 9.2 QI มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้ครับตอนนี้ <laughs> ผมไม่รู้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอาจจะมีบั๊กการ์ดครับทุกคน What มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> 9.2 QI นี่คือ 92 ทีเลยนะครับผม1ทียังเก็บยากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นบั๊กอะไรอ่ะทุกคนมาจากไหนอ่ะมาจากตรงนี้หรือเปล่าเฟรมก่อนสิ มาจากไหนเขามาจากไหนอะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรางวัลของเจ้า Defeat Brainrot ก่อนว่ามีอะไรบ้างมีบอกไหมนะครับวัน <laughs> ทำไมอันดับโลกได้ขนาดนั้นน่ะหรือว่าเขาอาจจะได้การ์ดอันดับ 0.05 อันนี้ไปแล้วเอ้ยมีสิทธิ์ อาจจะเป็นไปได้ทุกคนนะทุกคนรอแป๊บหนึ่งผมหาข้อมูลก่อนเลย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราอยากติดบ้างทุกคนผมอยากติดอันดับโลกบ้างจังอ๋อเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว มาดูด้วยกันครับเขาบอกว่ารางวัลนะครับถ้าเราจัดการเจ้า Brainrot นะครับปลื้มปตติมได้มันนี่ Speed Poison คือฟิงโกคาเมโลอันนี้คือ Speed Poison ใช่ไหมทุกคน ใช่ครับ โอ้รางวัลเป๊ะครับ รางวัลมีประมาณนี้ทุกคน อันแรกปื้อปื้อปัตติมเนี่ยจะได้ banana gun กับ money ไม่เก่ง money กับ premium bucket ไม่เก่งโอคาเลโอคาร่ากับฟอสไม่เก่ง money กับ card pack โอ้ นี่ card pack หาได้นะครับจากกิจกรรมตรงกลาง ซึ่ง brainrot ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าทำไม่ยากนะครับทุกคนดูมัน easy มากๆนะทุกคนนะบาดุ้งบอมบิกินี่ไม่มีตัวไหนหายากเลยอะใช่ไหมโอ้ โอ้แสดงว่าหา card pack ไม่ยากครับทุกคนเนี่ยอันนี้ของรางวัล card pack และ money อ่ะผมอยากรู้จังเลยเนี่ย money ตรงนี้ครับ อ่ะลองทำให้เสร็จสัก2ภารกิจดูผมอยากรู้ตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเปิดการ์ดแบบผมคิดอยู่ว่าผมจะเปิด Robux ดีไหมนะหรือว่าเก็บดีเพราะว่ามันไม่ฟาร์มไม่น่ายากเท่าไหร่นะทุกคนนะเดี๋ยวดูก่อนนะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดสินใจก่อนฟิงโก้คาเมโลถ้าเราไม่ได้เก็บเอาไว้เราจะจัดการเขาและเราจะได้หรือเปล่าด้วยอ่ะมา2อันนะครับที่ผมสงสัยนะฮะฟิโก้คาเมโลรอฟิโก้คาเมโลมานะครับจะได้เจ้าตัวน้ำยา Robux นะโอ้โหแจกโหดมากเลยอะ200 Robux ครับทุกคนโอ้ แจกโหดมากโอ้ขอบคุณมากเลยครับเจนเดลเกมดีเกมดีเกมดีมากๆเกมดีมากๆอ้าวเฮ้ย ฟิโก้คาเมโลผม อยู่ไหน อ๋อเมื่อกี้ brainrot เต็มด้วยงั้นผมคิดว่าอันนี้ไม่เก่งครับไอ้เจ้าตัวที่ผลัก unit กลับบ้านเนี่ย <laughs> เสียเวลากว่าเดิมอีก เดี๋ยวค่อยคือจริงๆการ์ดเนี่ยมี combo ครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ตูมตูมเดี๋ยว mythical ตัวนี้สู้ไม่ได้ เนี่ยระเบิดมาไม่ตายครับไม่เก่งนะเจ้าพวกระเบิดนี้ก็ไม่เก่งนะครับปิโก้คาเมโลไหนล่ะ <laughs> พอตอนที่ต้องการเนี่ยไม่มาเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไม่กดติ๊กฟิโก้คาเมโลนะครับจะภารกิจเสร็จหรือเปล่าน่าจะเสร็จนะทุกคนนะรับภารกิจแล้วก็เราก็มานั่งเล่นได้เลยนะครับชิวๆนะ <laughs> เป็นเกมที่ดีมากเลยทุกคนอัปเดตดีมากระบบการ์ดก็คือแบบดีสุดๆไอ้นี้อวยนะทุกคนนะ <laughs> เรียกได้ว่าอวยได้เลยอ๋อแล้วก็ตัวยักษ์นี้นะครับนี่ FC ให้มาด้วยขอบคุณมากเลยนะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาปลูกผักกันคลิปเนี้ยผมคิดอยู่ว่าเราจะมาปลูก seed กันไหมเพราะว่าผมเนี่ยใช้ bug นะครับเรียกได้ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> mango นะครับมีอยู่16ชิ้นโอ้โหยิ่งกว่าโปรทุกคนเนี่ย mango สุดท้ายเนี่ยโอ้โหส่วนนี้คือ King Lemon นี่ยังไม่มานะ <laughs> น่าจะอีกนานนะครับทุกคนอีกนานแน่นอนวันหนึ่งกว่าๆที่ผมไปดูอนาคตมาครับใน Discord นะนี่เรียกได้ว่าโปรมองอนาคตนะครับมันไม่ใช่โปรนะทุกคนผมล้อเล่นแบบมาเป็น Discord สามารถดูอนาคตได้นะครับอีกนานอีกวันกว่าๆยกเว้นจะซื้อด้วย Robux นะซึ่งไม่เอาละกันนะครับเพราะว่าความสามารถก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับนั่นแหละผมใช้ bug นะครับ <laughs> แต่ได้เจ้ามะม่วงมา16อันก็คือเต็มสวนอะนะครับเอาไงดีเอาไงดีคลิปนี้เราจะเปิดการ์ดหรือจะปลูกพืชดีคิดแป๊บหนึ่งคิดแป๊บหนึ่งโอ้มีคนให้ด้วย แต่ว่าสวนเราเทพไปแล้วตอนนี้ปั๊มเนี่ยเงินตรงนี้คือทำอะไรไม่ได้แล้วอะสู้อันดับโลกไม่ได้เลยอะทุกคนอันดับโลกเขาทำยังไงอะเงินจุด9.2 QI ครับ เดี๋ยวผมต้องหาเทคนิคให้ได้นะครับ อ๋อนี่ครับได้แล้วทุกคนภารกิจเสร็จแล้วอันต่อไปดูซิว่าได้เงินตรงนี้กี่บาทครับทุกคน มาเตโอครับรอบนี้เป็นระดับ godly นะมาเตโอมาเตโอรอครับดูซิว่าจะได้เงินเยอะแค่ไหนนะครับ <laughs> ผมพยายามหาวิธีขึ้นอันดับโลกอยู่นะครับตอนนี้ ก็เลยไม่อยากเปิดการ์ดเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเปิดการ์ดไปแล้วเนี่ยแล้วสรุปนะครับโอ้มาเตโอมาเตโอจัดการจัดการตุ้ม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 เพราะว่าถ้าเปิดการ์ดไปปุ๊บใช่ไหมอันดับโลกเขาใช้ bug อื่นนะครับที่ไม่ใช่การ์ดเนี่ย <laughs> เสีย Robux ฟรี10,000 10,000ก็โอ้โหเติมอยู่ประมาณ 3,000 นะทุกคนโอ้โหมันแพงนะราคาเงินก็คือเงินนะครับทำคลิปมาตั้งนานสรุปขาดทุน <laughs> แต่ถ้าทุกคนนะครับไม่อยากจะขาดทุนนะครับร้าน iucc shop นะครับ Plants vs Zombie เนี่ยผมมั่นใจว่าถูกมากๆนะครับซื้อง่ายเข้าไวแน่นอนนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนอกจากนั้น Grow a Garden 99 คืนนะครับทุกคนเจ้าอาชีพใหม่ที่ผมเล่นไปเนี่ยเจ้าตัวควบคุมนะครับควบคุมเผ่านะครับกำลังจะเข้ามานะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยลองเดินไปลงเล่นกันฮะ <laughs> ลงไปเดินเล่นกัน <laughs> ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับแค่นี้อ่ะไม่รบกวนแล้วนะครับร้าน iucc shop ฝากนิดนึงเอาละมางั้นผมจะต้องลองดูว่าตรงนี้เนี่ยเขาให้เงินเยอะหรือเปล่าเพิ่งได้เลยนะครับเจ้ามาเตโอคือถ้าได้เงินแบบเงินเยอะเนี่ยคือการ์ดไม่สำคัญเลยนะ <laughs> นั่งทำภารกิจเนี้ยขึ้นอันดับโลกโอ้โหอย่างง่ายแบบนั้นมา1 2 3โอ้โห 12B เลยเหรอ เดี๋ยวนะ 12B โอ้มันก็พอๆกับการหาเงินตรงนั้น โอ้นี่แพ็กการ์ดทุกคนแพ็กการ์ดโอ้ ได้แพ็กการ์ดอันหนึ่งแล้วก็อ่ะทำ quest ตรงนี้สักหน่อยถ้าทำภารกิจเนี่ยก็ต้องทำถึง 700,000 รอบครับ <laughs> ผมว่าก็ไม่น่าใช่นะ ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะนะอันดับโลกเนี่ยคลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่ะงั้นมาคลิปนี้ผมจะเตรียมการนะครับสู่อันดับโลกในคลิปหน้านั่นเองนะครับผมต้องหา bug ก่อนขอเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับโดยประมาณนะเดี๋ยวไปเลื่อน TikTok แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะลงไปไวหน่อยแล้วกันแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันหน่อยผมจะให้ FC นะครับที่ดูผมทั้งหมดเนี่ยต้องมีสักคนหนึ่งที่รู้ฝากหน่อยนะครับคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้ามากๆครับผมเดี๋ยวถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะช่วยหาด้วยนะครับ <laughs> นะครับมันยากระดับโลกมีอยู่ไม่กี่คนเองเมื่อกี้นะครับ50คนที่แบบ 9.2 QI อ่ะ QI เลยนะ <laughs> 9,200 ทีโอ้โหผมมีอยู่ประมาณ 0.4 ที <laughs> ตอนนี้ 4B 400B อยู่เลยอ่ะมาคลิปนี้ก็มาเตรียมการหน่อยละกันอย่างแรกที่เราต้องเตรียมการนะครับไม่ใช่การ์ดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเติม Robux แล้วเสียตังค์ฟรี <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะเตรียมการนะครับเอาพืชนะครับของเราที่เทพมากๆนะครับโดยเฉพาะ seed ที่เราไปทำ bug มานะครับอ่ะขึ้นภาพมาหน่อยแต่ก่อนจะขึ้นภาพนะครับ mango 16 อัน เดโดชูมเจ้าชูมบิโนเจ้าแบบที่หายากมากๆอ่ะทุกคน secret seed ชูมิโนนะครับมี 22 อันครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้เลยก็ได้ mango 16 22 22 22 อันโอ้ บอกได้เลยว่าคือรวมกันเนี่ยบวกกับที่ผมซื้อกอรี่ด้วยนะ100 seed ครับแบบ bug นั่นเองนะครับซึ่ง100 seed นั้นมาแค่สต็อกเดียวนะครับผมกดซื้อได้รัวๆได้เลย เอาล่ะทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าผมทำ bug อะไรใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับว่าผมทำ bug อะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าโดน ยังได้อยู่ได้อยู่10 วิ10 วิ10 วิ พออีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง6 วิ6 วิ6 วิเร็ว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 เอาอีกเอาอีก โอเค โอเคโอเค โอ้ <laughs> เรียบร้อยอ่ะครับผม <laughs> 22 22 22 16 อันโอ้ถ้าตอนนั้นคือผมมีเวลาแค่3 นาทีนะครับในการรีแบบไม่จำกัดนะทุกคนนะซึ่งถ้านานกว่านั้นอีกนิดนะทุกคนนะผมบอกเลยว่าเจ้า seed ของเขาเรียกว่า mango เนี่ยน่าจะขึ้นหลัก50อ่ะ <laughs> เยอะมากแต่ตอนนั้นคือทำช้าไปนิดนึงเสียดายนอกจากเตรียมการตรงนี้แล้วมาเรามาเปิดแพ็ค2แพ็คนะครับวันนี้มีแพ็คจากตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้2ใช้อเลสซิโอ ซาเวียเอเลเฟนโตแล้วก็บอมบิกินี่กูซีนี่งั้นผมจะเก็บอ๋อเนี่ยมีแล้วอเลสซิโกโอ้สุดยอดแล้วเนี่ยสวินี่โอ้ย <laughs> สวินี่ก็มีแล้วโอ้อิเลเฟนล่ะอันนี้ไม่น่ามีนะทุกคนเฮ้ยผมมีหนึ่งโอ้โห โอ้ดวงดีมากแล้วบอมอะบอมโอ้โหครบครับใช่ไหมไม่ใช่อันนี้มันเป็ดอ๋อมีแบบจระเข้ด้วย อ่ะไม่ใช่อ่ะอ๋อต้องใช้เป็ดนี่หว่าครับผม เอาได้แล้วเหรอ shiny เบดนะครับ <laughs> การ์ดแบบ shiny 100%แล้วก็ตรงนี้ รับ quest มาหน่อยต้องการสู้กับเจ้ารถนี้นะครับเพื่อจะรับแล้วก็มีการ์ดด้วยการ์ดนี้น่าจะเป็นท็อปปี้นะครับค่าง่ายมากๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราใช้น้ำยาเพิ่มเติมมาต่อก่อจลาจลแล้วก็นี่ผมเตรียมสวนไว้แล้วนะครับในการที่จะมาปลูกนะครับมางั้นผมเอาระดับสูงสุดมาก่อนเจ้า mango 16 ชิ้นเลยนะครับคือตอนแรกผมกะจะรอเจ้า frozen อยู่นะครับแต่ว่าโอ้โหอัปเดตหน้าทุกคนมันไม่มีทางที่จะมานะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเขามีระดับใหม่นะครับที่สูงกว่า diamond ก็คือเจ้า ruby นะครับ ruby เสร็จนะครับไปนีออนแล้วก็น่าจะ rainbow นะครับทุกคน นี่ครับ แต่ว่าเจ้า plants เนี่ยไม่มีแบบ rainbow นะทุกคนเพราะฉะนั้นสูงสุดก็คือ frozen นะครับแต่ผมรอไม่ได้แล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ ruby หรือนีออนก็ได้นะทุกคนนะ diamond ก็ดีครับหรือว่า gold ก็แบบ <laughs> ออนดอยสุดส่วนเจ้า rainbow เนี่ยจะมีแค่ brainrot นะครับนี่ brainrot ว่า brainrot นะครับแล้วก็มี ruby เข้ามาใหม่ด้วยประมาณนี้นะครับเป็น mutation ใหม่ที่เข้ามาเงียบๆนะผมก็จะแจ้งให้ทุกคนได้รับรู้นะครับเข้ามาดูคลิปผมสาระเน้นๆเกี่ยวกับเกมล้วนๆบอกเลยว่าติดเกมคนติดเกมมาอยู่ผมได้เลยนะเอาละปลูกเจ้าเห็ดด้วยเห็ดกับเจ้าโอ้โห นี่คือดง secret แบบโอ้แบบระเบิดอะ secret แบบสูงสุดเนี่ยทั้งอันเลยนะทั้งหมดเนี่ย <laughs> ใช้ bug ที่ผมใช้เนี่ยโหอย่างโกงรดน้ำต้นไม้แล้วกันโอเคอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้ทุกคนเราไปเปิดการ์ดรอครับเซตแรกน่าจะ 2-3 เซตนะครับประมาณ 3-4 เซตเซตแรกจะมีอันยักษ์มาไหมอันยักษ์เราเนี่ยเตรียมการไว้เรียบร้อยนะครับแค่3อันอยากได้อันยักษ์ทุกแถวนะ วันนี้น่าจะได้นะครับมั้ง <laughs> เตรียมการเพื่ออันดับโลกนะครับในคลิปหน้าการ์ด shiny base shiny แบบ1,000,000% shiny แบบ 0.05 ได้ไหม <laughs> หวังศูนย์สูงไปหน่อย มาครับนี่ shiny อยู่แล้วนะไม่ต้องลุ้นเลยนะครับอันนี้บัฟบอบึ๊บผมชอบการเปิดการ์ดมากและ shiny เป็นโอ้โหอัน <laughs> ที่ผมเพิ่งบอกว่าเสียเวลาสุดๆไปเลยนี่หว่า โอ้ อันดีๆมาไหม อันดีๆมาหน่อย โอ้ shiny 2อันเลยครับอันนี้มีโอกาสเป็น legendary ออกมามากขึ้น <laughs> ไม่ได้การ์ดใหม่เท่าไหร่โอ้เนี่ยพอเปิดปุ๊บ <laughs> อยากเปิดเพิ่มเลยเหมือนสารเสพติดเหมือนกันนะอันนี้เราจะเติม Robux สักหน่อยไหมเนี่ยสัก 2,000 Robux อะ <laughs> เอาคลิปหน้าแล้วกัน โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้โหติด golden อันหนึ่งเย้ golden อันหนึ่งชึบ โอ้โห <laughs> ไม่มีอันยักษ์เลยทุกคน โอ้โห โอ้แต่ว่า <laughs> ไม่มีเลยอะ โอ้แย่มากแย่มากติดนีออนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยอะโอ้โหดวง นี่20 ว่าซีดนะเนี่ยโอ้ดวงโอ้โหดวงไม่ดีครับอันนี้ โอเค mango เพียบเลยครับทุกคนตอนนี้ mango นี่มีอยู่ 3.3 กิโลครับอันหนึ่งก็โอเคก็ใช้ได้มั้ง mango รู้สึกว่าจะมีหน้าผีด้วยนะครับ เราหา mango หน้าผีแป๊บนึง มีไหมไม่มี ไม่มีด้วยโอ้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนี้โอ้โตมาติโอครับอันนี้โอ้ มี24อันทุกคนดูโอ้มีเยอะมากๆมีเยอะมากๆเยอะเกินไปด้วยเนี่ยตอนนี้แล้วก็มิสเตอร์แครอทเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับทุกคน ใส่ไปใส่ไปแข็ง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  แข็ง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 สู้สู้สู้จะเป็นหลอดเราสู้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 เป็นหลอดเราเยี่ยมยังไหวอยู่นะเพราะเป็นตัวยักษ์ด้วยแหละนะครับตัวเดียวก็ไหวแต่ยากนิดนึง30ตัวนี้ต้องมา <laughs> ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งมาเถอะโอ้จะหมดแล้ว bucket เราโอเคแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับอีก1 นาทีผมได้ยินเลยวึ้ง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 เมื่อกี้เรียบร้อยนะครับนั่นน่ะวึ้ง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 มาแล้ว ผมจะหันไปภายใน3 2 1 <laughs> อุ้ยมีแสง ruby เหรอ ไม่น่าใช่เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันนะครับว่าได้อะไรดีๆมาบ้างนะครับอันนี้ไม่ดีเลยคือบทคนดวงไม่ดีเนี่ยมันก็ดวงไม่ดีวันยังค่ำนั่นแหละนะทุกคนนะผมก็เป็นหนึ่งในคนแบบนั้นนะครับดวงไม่ดีเนี่ย มิสเตอร์แครอทอ่ะ21อัน secret 90ตัวนะครับ <laughs> ไม่มาเลยโอเคประมาณนี้โอ water หมดแล้วอ่ะ เรียบร้อยครับรดน้ำหมดแล้วเหลืออีก3นาทีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ยักษ์หรือเปล่าอ่ะผมไป AFK ข้างหลังดีกว่ามาครับเซตสุดท้ายของเราเซตสุดท้ายไม่มองไม่มองเดี๋ยวมองระยะไกลแล้วรู้ เซตสุดท้าย โอ้ <laughs> คนจะดวงดีมันก็ดวงดีเนาะคนดวงไม่ดีก็คือไม่ดีเลยได้อีกแพ็คหนึ่งครับเดี๋ยวเปิดอีกสักแพ็คหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่ได้อะไรดีๆเลยครับโอเคได้การละ legendary มันงอแม่อ่ะลาไปครับกับการ์ดนี้โอ้โหมาเงียบๆนะ <laughs> มาเงียบๆเลยนะครับ ไม่ต้องหวังนะครับ See you ครับผม